สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับผมเราก็อยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมอำเภอพรเจริญนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านธงชัยการเกษตรนะครับผมก็เป็นร้านของพี่ปิงนะครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้มาติดตั้งนะครับระบบโซล่าเซลล์นะครับ on grid นะครับผมขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับให้กับบ้านพี่ปิงนะครับผมก็ที่บ้านของพี่ปิงก็จะเป็นอ่า อ่าเป็นร้านขายปุ๋ยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้จะทำโชว์รูมนะครับกำลังจะทำโชว์รูมรถด้วยนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็ติดแผงนะครับผม เรามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ เดินทางนะครับ ผมเดินทางมาจากเชียงใหม่เนาะแล้วก็มานอนที่ ที่นี่หนึ่งคืนนะครับที่ที่บึงกาฬนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่หน้างานนะครับ แล้วก็เมื่อวานเราติดตั้งแผงติดตั้งระบบนะครับ เรียบร้อยแล้ว สำหรับบ้านของพี่ปิงนะครับ ก็จะเป็นการติดนะครับโซล่าเป็นระบบ on grid นะเพื่อขายไฟให้กับการไฟฟ้านะครับ ส่วนที่บ้านของพี่เขาก็จะเป็นมิเตอร์ single phase นะครับ ก็จะขายไฟได้อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะครับผม นะครับ ตอนนี้พอดีเราติดตั้งแผงไว้บนหลังคานะครับ มันก็จะเลยมองไม่ค่อยเห็นครับ มันจะอยู่ด้านบนนะครับเนี่ย เราติดไว้ทั้งหมด เก้า แผงนะครับ เป็นแผงของลองจินะครับ ลองจิขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมจำนวน เก้า แผงนะครับกำลังการผลิตนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คืออ่าจะไม่เกินไม่เกินที่การไฟฟ้าระบุไว้นะครับ ก็คือ ห้า กิโลวัตต์เนี่ยเราจะติด ติดตั้งแผงได้ไม่เกิน ห้า กิโลวัตต์นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ เก้า แผงนะครับ เราจัดเป็น สอง string นะครับ string แรกข้างบนนะครับ ก็จะมี มีชุด ห้า แผงนะครับ แล้วก็ชุด สี่ แผงนะครับผมนะครับ ก็มีขาปรับระดับให้ได้องศานิดนึงนะครับผมนะครับ แผงก็จะอยู่บนหลังคาสีเขียวนี่นะครับผมนะครับ ก็ส่วนความยากของบ้านพี่ปิงนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ สายไฟนะครับที่เคยเดินไว้นะครับ เป็นระบบเก่าเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันต่อแบบหลายช่างหลายเจ้ามากเลยนะครับ เราก็เลยเมื่อวานนี้ เราติดตั้งระบบโซล่าร์เซลล์เสร็จนะครับ พี่เขาก็เลยต้องการนะครับให้เราเดินเมนใหม่เลยนะครับ เราก็ เดินเมนนะครับ จริงๆแล้วที่บ้านพี่เขาจะมีทั้งหมด สี่ มิเตอร์เลยนะครับผมเพราะว่าตึกตรงนี้จะมีทั้งหมดประมาณ สี่ คูหานะครับเนาะแล้วก็ขอเป็นไฟที่เป็น single phase นะครับ เราก็เลยติดตั้งระบบเสร็จเนาะเราคุยกับทางพี่เขานะครับ ก็ บอกว่าเราเดินสายเมน พี่เขาต้องการที่จะเดินสายเมนใหม่เลยนะครับ เราก็เมื่อวานก็จัดให้เลยครับเดินสายเมนนะครับ แล้วก็เดินสายเมนนะครับ ต่อมาเป็นระบบ single phase นะครับผม เป็นระบบ single phase นะครับผม หลังคาก็จะเป็นหลังคาทรงโค้งนะครับผม คราวนี้ก็มันก็เลยจะติด ตามองศาได้ฝั่งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าถ้าเรายกสูงมากเนี่ยมันจะมีความอันตราย เพราะว่ามันจะสูงเป็นเมตรเลยนะครับ พอยกไปเนี่ยมันจะทำให้ลมเนี่ยมีโอกาสที่ลมจะช้อนแผงนะครับ แล้วก็ปลิวได้นะครับผม มันก็จะสูงมากเกินไปนะครับผม โหลดในบ้านของพี่เขานะครับ ในนี้จะประกอบด้วยบ้านอยู่ประมาณ สาม หลังนะครับผม จะมีตู้คอน sumer อยู่ทุกจุดเลยนะครับผม ก็ ที่เราทำนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ติดระบบโซล่าเสร็จนะครับ เราก็เดินเมน เดินเมนแล้วก็มาแยกแยกใหม่หมดเลยครับ จัดระบบสายใหม่หมดเลยนะครับผมในบ้านของพี่เขานะครับ ซึ่ง เมนหลักที่มาจาก มิเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็มาถึงแล้วก็มาตัดนะครับ เข้าห้องระบบโซล่าของเราก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เรามาทำเมนเบรกเกอร์ไว้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟให้กับบ้านหลังนี้ใหม่นะครับ แก้ระบบใหม่หมดเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูระบบที่เราติดตั้งกันนะครับผม เราก็เมื่อคืนนะครับ ก็นอนที่บึงกาฬนี้นะครับ ผมอำเภอพรเจริญนะครับ ก็เป็นบ้านของพี่ปิงเขานะครับ ผม นี่ครับ ก็มีสระว่ายน้ำด้วย <laughs> พี่ปิงก็เขาติดตามใน YouTube นะครับ แล้วก็ให้เรามาติดตั้งครับผม นี่ครับ ระบบที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผม สวยไหมครับ ผมก็นะครับออกแบบนะครับ โดยใช้ตู้ combiner ของเรานะครับ iPower เนาะแล้วก็อินเวอร์เตอร์จะเป็นหัวเว่ยนะครับ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ที่เป็น single phase นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะใส่ กันย้อนด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ระบบนี้นะครับพี่ปิงเขาต้องการที่จะขายไฟให้กับการไฟฟ้านะครับผมนะครับ เราก็จะได้ประมาณหน่วยละสองบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ตอนนี้ที่ถ้าขายไฟนะครับ ตอนนี้นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เพิ่งติดตั้งระบบเสร็จเลยนะครับผมตอนนี้นะครับก็เลยลอง test นะครับเปิดแอร์ด้วยแล้วก็เปิด เปิด load ด้วยนะครับอย่างอื่นด้วยนะครับผม นี่ครับก็ main ที่เรามาทำนะครับใหม่เลยนะครับก็จะเป็น main ตัวนี้เลยนะครับมาจากการไฟฟ้านะครับแล้วก็เราก็คล้อง ซี ที ให้เขาให้พี่เขาใหม่เลยนะครับผมนะครับติดตั้ง main เดินสาย main ใหม่หมดเลยนะครับเมื่อวานนี้ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ หนึ่งวันเต็มๆนะครับแล้วก็วันนี้วันนี้ก็ประมาณอตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับบ่ายสองโมงนะครับก็เสร็จนะครับระบบเสร็จแล้วนะครับผม ก็เริ่ม run ระบบแล้วนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ของ Huawei นะครับอินเวอร์เตอร์ของ Huawei เนี่ยถ้าเป็นตัว Single Phase นะครับ ห้า เค เนี่ยเราจะประกันทางร้านเราจะประกันให้อยู่สิบปีนะครับผมนะครับประกัน อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วรุ่นนี้ก็สามารถที่จะต่อนะครับแบตเตอรี่นะครับ อของ Huawei ได้นะครับ support ทำเป็น on grid ตอนกลางคืนนะครับผมนะครับ Huawei ก็จะมี แอปพลิเคชันนะครับสามารถดูผ่านมือถือได้นะครับผม นะครับ แล้วก็ส่วนตู้ combiner เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับของ iPower นะครับเราก็จะ ตัวนี้นะครับเราจะขออนุญาตไฟฟ้าด้วยนะครับเราก็จะต้องใส่นะครับเบรกเกอร์ตามขนาดที่เรา ทางไฟฟ้ากำหนดไว้เลยนะครับต้องมีฟิวส์นะครับมีเบรกมี surge แล้วก็มีเบรกเกอร์นะครับผม แล้วก็มี อาร์ ซี บี โอ นะครับแล้วก็มี surge นะครับที่เป็น เอ ซี นะครับผม ระบบสายที่เราเดินให้นะครับก็จะเป็น พี วี นะครับเป็นสายที่มีมาตรฐานเลยนะครับผมเป็นสายของ Link นะครับผมนะครับแล้วก็ connect ระบบให้นะครับเหมือนเดิมนะครับราง Wi-Fi นะครับสวยงามนะครับผม ก็นะครับถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยเราก็จะใช้ทีมงานของ อ่าพี่กบนะครับช่างช่างกบนะครับผมนะครับ ก็จะมีอีกหลายงานนะครับที่ที่ภาคอีสานครับเราก็จะใช้ทีมงานของพี่กบถ้าใครสนใจนะครับในภาคอีสานเนี่ย ผมผมจะไม่ได้เอาทีมของไม้เข้ามานะครับในในส่วนของภาคอีสานนะครับก็จะเป็นทีมงานพี่กบที่คอย support นะเพราะว่าพี่กบก็จะดูแลหลังการขายให้ได้เลยนะครับการติดตั้งมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นทีมงานของผมนะครับที่ที่ขอนแก่นนะครับเป็นพี่ชายผมเองนะครับผมนะครับฉะนั้นการติดตั้งเนี่ยก็จะอยู่ผมก็จะมาดูในการติดตั้งทุกงานนะครับผมนะครับก็ความมาตรฐานมีแน่นอนนะครับผม นะครับนี่ครับระบบที่เราติดตั้งแล้วนะครับสวยไหมครับ ก็ ท่านใดนะครับชอบใจนะครับระบบโซล่านะครับที่ติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนะครับไฮบริดนะครับระบบ on grid นะครับแล้วก็เป็นโซล่าปั๊มน้ำเกี่ยวกับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับเราก็สามารถที่จะ เรียกเรามาใช้ติดตั้งได้หมดเลยนะครับผมนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขับรถยนต์ไฟฟ้ามานะครับแต่วันนี้ผมเอา บี วาย ดี มา Tesla จอดอยู่ที่บ้านนะครับผมก็ ชาร์จมาจากเชียงใหม่ครับวิ่งมาถึง บึงกาฬเนี่ยครับหมดค่าไฟไปประมาณหกร้อยกว่าบาทเองนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วยิ่งติดโซล่าเซลล์นะครับตอนนี้นะครับค่าไฟขึ้นนะครับติดโซล่าเนี่ยมันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อีกนะครับผมก็ทำให้เรา สบายนะครับถ้าใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราติดระบบ on grid นะครับชาร์จในช่วงกลางวันเนี่ยเราก็ได้ไฟฟรีเลยนะครับผมถ้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจจะติดสักประมาณ สิบ เค นะครับผมก็กำลังโอเคเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับระบบที่เราติดตั้งครับก็สวยงามเลยนะครับผมตาม รูปแบบที่เราออกแบบไว้เลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่อันนี้ช่างกบครับช่างกบพี่กบขอนแก่นนะครับวันนี้พบกับทีมงานสาขาขอนแก่นได้นะครับผมของไอเดียโซล่านะครับแล้วก็ทีมงานของพี่กบนะครับผม ก็จะดูแลภาคอีสานทั้งหมดเลยนะพี่กบนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีงานนะครับคอยอัพให้ดูนะครับตลอดเวลาเลยนะครับผม นะครับ ส่วนระบบที่เราติดตั้งนะครับก็จะมีประกันให้หนึ่งปีนะครับประกันระบบในการติดตั้งนะครับส่วนอินเวอร์เตอร์นะครับประกันสิบปีนะครับของหัวเว่ยนะครับที่เป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับผมต่อแบตเตอรี่ได้นะครับในอนาคตสามารถที่จะต่อ backup box ได้นะครับขนาดอ่าคือเราสามารถที่จะมี backup เวลาที่ไฟดับเนี่ยได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของอินเวอร์เตอร์ก็คือสมมุติถ้าเราติดแบตเตอรี่นะครับแล้วเรา เราต้องการที่จะ backup นะครับมันจะใช้ได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะครับหัวเว่ยจะไม่เหมือนกับตัวไฮบริดทั่วไปนะครับถ้าเป็นตัวไฮบริดทั่วไปเนี่ยมันจะ backup ได้เต็มที่นะครับแต่ส่วนหัวเว่ยเขาจะเป็นหน้าที่หลักของเขาจะเป็น on grid มากกว่านะครับผมนะครับ ก็นะครับโดยประมาณระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูเรื่องแผงนะครับแล้วก็เรื่องการติดตั้งสายนะครับสายสายสายดินนะครับสาย ground นะครับผม นี่ครับท่อนะครับเราก็เดินให้อย่างดีเลยนะครับผมท่อที่ลงมาจาก จากหลังคานะครับก็จะเป็นท่อ อี เอ็ม ที นะครับใส่เฟกให้นะครับผมแล้วก็ตอกระบบกาวให้นะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับผม ติดตั้งให้สวยงามครับตามมาตรฐานส่วนตัวนี้เป็นสายเมนใหม่นะครับที่พี่กบเดินนะครับผมก็เมื่อวานนี้ทั้งคืนครับเมื่อวานเสร็จประมาณสี่ทุ่มกว่าๆร่วมห้าทุ่มนะครับ ก็จะมีเดินเมนใหม่นะครับผม นี่ครับ ก็เดินเมนนะครับจากหน้าบ้านของพี่เขามาที่ที่ข้างในนี้นะครับมาเดินใหม่หมดแล้วเราก็แยกโหลดนะครับให้พี่เขาใหม่นะครับทำทำ ทำระบบให้ใหม่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับระบบ off grid นะครับที่พี่เขาศึกษานะครับแล้วก็ลองติดตั้งเองนะครับผมนี่ครับเป็นระบบที่พี่เขาใช้งานนะครับ เป็น off grid นะครับผมของพี่ปิงนะครับผม นะครับท่านใดสนใจนะครับระบบโซลาร์เซลล์นะครับเราก็นะครับมี ให้ เขาเรียกอะไรครับมีให้เลือกได้หลายแบบเลยนะครับผมท่านใดนะครับอยากจะใช้ระบบไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ On Grid นะครับระบบ Off Grid นะครับหรือว่าจะทำโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็เพื่อนะครับในการลดค่าใช้จ่ายของเราทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่าไฟนะครับค่า เอฟ ที ขึ้นเนี่ยโอ้โหตอนนี้ที่ร้านนี้ส่งแผงแทบไม่ทันเลยนะครับผม ก็คือทั้งขายด้วยแล้วก็ทั้งแบบ หลายๆอย่างครับ <laughs> มันก็เลยทำให้ ความต้องการของโซล่าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมนะครับ แผงที่เราติดไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอขนานไฟนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเราจะมาทำรีวิวให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ขนานไฟแล้วนะครับขายไฟให้กับการไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีรายได้อยู่เท่าไหร่นะครับผม วันนี้นะครับก็ น่าจะเป็นการรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับระบบ On Grid นะครับผมสำหรับบ้านของพี่ปิงนะครับผมนะครับเป็นระบบ On Grid นะครับเพื่อขายไฟให้กับการไฟฟ้าแล้วก็ลดค่าไฟในบ้านด้วยนะครับผมนะครับขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวพี่เขามีโครงการนะครับติดเพิ่มนี่ครับหลังคาใหญ่ ที่เป็นโชว์รูมรถนี่อันนี้ ระบบใหญ่แน่นอนนะครับผมนะครับ ก็นะครับผมท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับระบบโซล่าร์เซลล์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมผมก็ยินดีให้บริการนะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้บึงกาฬเราก็มานะครับผมขับผมก็ขับ บี วาย ดี มานะครับวันนี้นะครับเติมจากเชียงใหม่นะครับวิ่งมาถึงบึงกาฬนะครับหมดค่าไฟไปประมาณหกร้อยขากลับก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะนอนที่ขอนอ่าที่อุดรนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะตีรถกลับเชียงใหม่นะครับวันนี้ก็ประมาณบ่ายโมงไอ้บ่ายสองโมงแล้วมันก็ค่อนข้างเย็นไม่อยากไปขับตรงอ่าตรงมืดๆที่ตรงเส้นภูเขานะครับผมนะครับ ก็นะครับฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับผม นะครับเนี่ยของพี่เขาก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผมเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ของร้านพี่ปิงนะครับนี่เราก็ อ่ารื้อระบบเมนชุดเก่าของพี่เขาโมออกหมดเลยนะครับผม นี่ครับแล้วเราก็เดินสายใหม่จากมิเตอร์นะครับมาทำเมนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับเจ้า บี วาย ดี ของเรานะครับผมมาถึงบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ที่ชาร์จเยอะครับเติมได้สบายเลยนะครับผม บี วาย ดี นะครับมา ถึงที่นี่เลยนะครับผม นี่ครับ ก็นะครับถ้าเราตรงไปนะครับก็จะเป็นอำเภอนี่ครับ อำเภอตามนี้เลยนะครับนี่ร้านของพี่ปิงนะครับใครที่อยู่บึงกาฬก็นะครับมาอุดหนุนร้านพี่เขาได้นะครับผม ร้านปุ๋ยพลังงานสะอาดนะครับผม นี่ครับ ก่อนพี่เขาก็จะร้านพี่เขาจะอยู่ก่อนถึงไฟแดงนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศของบึงกาฬนะครับผมนี่ครับประมาณนี้ ก็นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็คงจะ เดินทางกลับ ไปนอนที่อุดรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะเดินทางกลับเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับก็ให้ดูรีวิวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ การติดระบบนะครับโซล่าร์เซลล์นะครับ on grid นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้น่าจะลองเปิดโหลดนะครับมิเตอร์ตัวล่างนี่หมุนติ้วเลยนะขนาดใส่โซล่านะครับเห็นไหมครับหมุนเยอะอยู่นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการติดตั้งนะครับระบบ โซล่าร์เซลล์ on grid นะครับขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวพบกันอีกทีในในคลิปหน้านะครับผมว่าเราจะไปติดตั้งที่จังหวัดไหนนะแต่อีสานนี่มีแน่นอนครับเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกนะครับที่อีสานนะครับเพราะว่าเราจะมีงานเข้ามาอีกนะครับผม ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับรับชมนะครับคลิปทาง YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดชอบนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่าชอบเกี่ยวกับระบบโซล่าร์นะครับก็ ถ้า อยากจะปรึกษานะครับก็โทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง นะครับ แปด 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 สอง เจ็ด สาม แปด นะครับผมชื่อกอล์ฟนะครับร้านไอเดียโซล่าเซลล์นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ เราไปทั่วประเทศครับไม่ต้องกลัวนะครับ ช่างเราก็จะมี support ให้นะครับ ภาคเหนือก็จะเป็นไม้ติดนะครับ ภาคอีสานก็จะเป็นอ่าเป็นพี่กบนะเอ้ยอ่าใช่ครับ แล้วก็ทีมงานของผมก็จะมีด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ช่วยกันทำพลังงานสะอาดนะครับ ให้ใช้กันได้เยอะๆนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับผมกับ ระบบโซล่าร์เซลล์ on grid นะครับ ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ single phase นะครับ ขายไฟนะครับ ที่อำเภอพรเจริญนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับผมนะครับ แล้วก็พบกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ